Oh no.
โอ้โห Oh no สกายเลอร์สกายเลอร์เป็นไรคะ
Brianna.
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่
รับ
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ะ Brianna's Club ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นสงครามหิมะค่ะ
Hey.
ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Daddy
Snowball fight.
โอ้ snowball fight นะคะ
อันนี้บอลหิมะ
ใช่แล้วค่ะ เรามีหิมะเราก็ต้องเล่นอันนี้เลยค่ะ สงครามหิมะปาหิมะใส่กันนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งทีมเปล่าหรือว่าปามั่วๆเลย
ปลามั่วๆ
โอเค พร้อม Daddy บอกว่าเวลาปั้นมันต้องปั้นแบบกลมๆนะ แล้วก็ห้ามปาที่มันแบบแข็งเป็นน้ำแข็ง พอโดนหน้าเดี๋ยวมันจะเจ็บ ต้องเอาหิมะนุ่มๆนะคะปา โอเค สกายเลอร์อยู่ทีมคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนพี่โดนไปจังๆเลย Daddy เป็น professional นะคะ เพราะว่า Daddy อยู่ที่นี่มานานโอ้ปั้นก้อนเบ้อเร่อเลยมี่ โอ้ โอ้ อย่าสังเกตกางเกง Daddy นะคะ <laughs> มันขาด
โดนใจแล้ว
มันเป็นรู Oh no Oh no โอ้
Uh-oh, uh-oh, uh-oh.
หิมะเริ่มจะหมดแล้วนะ ใกล้แล้ว โอ้ โดนไปเต็มเต็ม โดนไปเต็มเต็มโอ้
ตอนตูด
Dude.
โอ้ โอ้ Daddy กางเกงขาด Daddy ทำสงครามนะคะ จนกางเกงขาดเลยค่ะ Oh my god ตลกมาก โอ้ โอ้
Daddy กับสกายเลอร์เสร็จแน่
ใครจะเสร็จใคร โอ้
<laughs>
Daddy
แก
Daddy เอาคืน
อ๋อ
Oh my god เข้าหู
โอ้ โอ้ โอ้เย็นมาก เย็นมาก
Daddy แพ้สงครามแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้
ทั้งกางเกงขาด
โอ้
ทั้งหิมะเข้าหู
เออ
โอ้
โอเค
โดนแน่บรีโดนเอาคืนแน่
Don't every
<laughs> โดนเอาคืน
แล้วสกายเลอร์ล่ะสกายเลอร์หายไปไหนเนี่ย
สกายเลอร์แอบไปวางแผนการรบอยู่ โอเคค่ะเรามาเริ่มกันต่อนะคะ วีเดินเหมือนซอมบี้
หนูกับสกายเลอร์เป็นทีมแล้วค่ะ
เป็นทีมเดียวกัน
Ah. Oh, no. Oh, no.
No! โอ้โห สกายเลอร์นะคะปกป้องพี่บีอย่างดีเลยแม้กระทั่งขาตัวเองเจ็บนะคะ พี่บีเอาคืน ว้าว ว้าว สกายเลอร์ Oh no Oh no
สกายเลอร์ตายแล้ว
สกายเลอร์
สกายเลอร์อ่ะกิน
กินหิมะสกายเลอร์สกายเลอร์สกายเลอร์เป็นไรเปล่า
สกายเลอร์เลียหิมะเหรอ สกายเลอร์
สกายเลอร์ฟื้นแล้ว เอาปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ
เร็วเราต้องมาต่อสู้กับ daddy ต่อ
สกายเลอร์
ฟื้นแล้วเย้ ต่อสู้กับ daddy ต่อแล้ว อ๋อสองคนสู้กันว้าว อ๋อโดนสองฝั่งเลย โอ้ no
โอ้ยอมแพ้แล้ว
เย้
daddy ยอมแพ้แล้ว โอ้ เฮ้ย Oh my god มีอาวุธลับ ตายแน่พี่บี ตายแน่พี่บี Oh no พี่บี Oh no พี่บีล้มแล้ว แก้แค้นโอ้ พลาดไกลละพลาด โอ้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกลิ้งกลิ้ง1-1แล้วนะคะตอนนี้ ใครจะชนะ daddy หลอกเด็กนี่นะ ที่แท้ ไม่เป็นอะไรแต่หลอกเด็ก
Oh no!
อย่าได้ชอบหลอกเด็ก
โอ้
Oh, oh, Daddy die.
อันนี้ตายจริงเปล่า
Oh, oh, oh.
โอ้
Okay, Daddy give up.
แต่นี่ยอมแพ้แล้ว
Daddy ยอมแพ้
เดี๋ยวต้องเช็คคิว
โอเค
Oh.
โอเค ไม่
เกิดอะไรขึ้น
จะต้องเช็ค
หยุดหยุดหยุด
เช็คว่ามีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
หยุดโอ้ หิมะ หยุด
ตอนนี้ไปแล้ว
จับ daddy จับ daddy
ขึ้นมา
เย็นมาก โอเค
daddy เต้นเหรอ
เป็นไงบ้างเด็กๆวันนี้เล่นสงครามหิมะสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะสกายเลอร์
สนุกค่ะ
โอ้เดี๋ยวถาม daddy ก่อนสนุกไหมคะ
เออสนุก
สนุกจนกางเกงขาดเลย
Yeah.
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่อง
เออ
เรียนกับค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้โดน โอ้